จิตที่เป็นกุศลก็เหมือนกันนะ ยายที่กำลังใส่บาตรเนี่ย จิตที่เป็นกุศลก็เตรียมตั้งแต่เช้านะ จิต กุศลกุศลเกิดขึ้นนะ ในใจก็จะมีแต่ความ ปลื้มใจปีติใจนะได้ใส่บาตร วันไหนไม่ได้ใส่บาตรก็จะ รู้สึกมันขาดอะไรไปสักอย่างนะ นั่นเพราะว่าจิตของท่านคุ้นนะจิตของคุณยายก็คุ้นกับการทำบุญตื่นเช้าขึ้นมาต้องทำอาหารต้องหุงข้าว ต้องเตรียมสำรับนะสำหรับใส่บาตร พอท่านใส่บาตรเรียบร้อยแล้วก็ ท่านจะไปทำการทำงานไปดายหญ้าทำสวน ทำอะไรท่านก็จะมีความว่าสบายใจ รู้สึกว่าวันนี้ได้ทำบุญแล้วได้ใส่บาตร นี่เป็นคือท่านทำจนเป็นกิจวัตรนะกิจวัตร ยายายตาตาในหมู่บ้านที่ใส่บาตร คือจิตที่เป็นกุศล จิตที่เป็นกุศลเกิดขึ้นตอนเช้านะ ก็จะเป็น จิตที่ เกิดขึ้นเพื่อที่ตอกย้ำนะตอกย้ำในการทำบุญใส่บาตรดังที่กล่าวมา เพราะว่าในใจในจิตของเรานี้มันเข้าไปได้เพียงแค่อย่างเดียว ถ้าไม่เป็นกุศลก็เป็นอกุศล อกุศลก็คิดเรื่องต่างๆนะ การวางแผนชีวิตการดำเนินชีวิตเนี่ยคิดไปนานาต่างๆจิตที่เป็นกุศลคิดเป็นกลางๆก็เหมือนกัน คือไม่คิดอะไรเลยอยู่เฉยๆนิ่งๆแต่การเกิดดับของจิตมันก็จะเกิดดับไม่มีช่วงระยะเวลา คือไม่มีช่วงระยะเวลา ที่เราขณะที่เราตื่นอยู่เนี่ย จิตที่เกิดดับมันก็จะเกิดดับของมันจนถึงเรา นอนหลับพักผ่อนนั่นแหละ นอนหลับพักผ่อนมันก็ วิถีจิตหรือจิตที่ เข้าสู่กายหลับมันก็ทำงานของมันต่อ เนี่ยก็คือ การทำงานของจิตนะที่อยู่ภายใน ถ้าเราได้พิจารณาเห็น ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วก็ปล่อยวาง เราปล่อยวาง จนกว่าใจของเราสบายใจของเราใสๆสบายๆปล่อยวางทำใจนิ่งๆเราก็จะได้เห็นดังที่กล่าวมาก็คือเห็น สภาวะของใจของจิตที่เรา ฝึกอยู่ทุกๆวัน จนคุ้นนะฝึกจนคุ้น เมื่อวานได้ไปกราบ นะ เกจิครูบาอาจารย์หลายองค์นะที่วัดภูนกกระบา ท่าน ก็ให้โอวาทนะให้โอวาทว่า พุทธเจ้าตอน สุดท้ายที่ท่านจะปรินิพพาน ท่านก็ ให้พระอานนท์นะกลับมาดูกายสังขารนะ กายสังขารอยู่ด้วยความไม่ประมาท นะ ให้มันพิจารณาในกายสังขาร มันพิจารณา จนกว่าใจของเราจะผ่อนคลาย คือเราต้อง ถอนใจของเราออกจากความยึดมั่นถือมั่น ในรูปเวทนาสัญญาสังขาร ในความจำได้หมายรู้ก็เหมือนกัน คือไม่ให้มีอะไรเลยในใจของเราไม่มีอะไร มีแต่ความโล่งๆว่างๆฝึกปล่อยวางบ่อยๆฝึกใจของเราปล่อยวางผ่อนคลายบ่อยๆ